ใหม่นี่ตัวเป็นหมื่นโอเคยัง สวัสดีค่ะ คลิปนี้ แบบ ตื่นเต้น ลูกค้าหาเยอะมากแล้ว ไปซื้อที่ไหนนะ ถ้าคุณเปิดแล้วได้ทอมมี่สักตัวหนึ่งคือแบบ ดีใจ แต่ที่นี่นะ ที่นี่ รวมกันเลยค่ะ นี่คือกระสอบขายาวทอมมี่ล้วนนะคะ เป็นกระสอบขายาวทอมมี่ล้วนทั้งกระสอบเลยนะคะ คุณไม่ต้องไป ควานหาแต่ละกระสอบกว่าจะได้มาสักตัวสองตัวนะคะ ไม่ต้อง นี่เลยค่ะ ยกกระสอบไปเลย กระสอบขายาวทอมมี่ล้วนทั้งกระสอบ มีหนึ่งร้อยตัวนะคะ มีหนึ่งร้อยตัว มีหนึ่งร้อยตัว ลูกละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ตกเฉลี่ยเหลือตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง ราคาส่งทั่วไปนะ ตัวเองแค่ราคาส่งนะ ทั่วไปนะ ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทที่เขาขายกันนะ เขาขายทั่วไปนี่ละ นี่คือราคาส่ง ราคาปลีกนี่ไม่ต้องพูดถึง แปดเก้าร้อย มือหนึ่งแพงมากนะ มือหนึ่งแพงมาก ของใหม่แพงมากเลยค่ะ หลักหมื่นนะ
ดูสีก่อนครับ
ง่ายๆเลย หลักหมื่นเลย นี่ให้ดูสีเลยนะคะ
มีสองชั้น
เป็นทอมมี่ล้วนทั้งกระสอบค่ะ ไม่ต้องไปควานหาที่ไหนแล้ว ไม่ต้องไปเสียเวลาลุ้นว่ากระสอบนี้ฉันจะเจอทอมมี่กี่ตัวไม่ต้องนะคะ
ทอมมี่ทั้งลูก
รวมกันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทั้งลูก
อัดกระสอบมาจากต่างประเทศ ล้วนเลยค่ะ ล้วนหนึ่งร้อยตัวล้วนๆเลย ไอสเกอร์
นี่
ป้ายหนังสวยมาก แล้วกูบอกเลยนะคะว่าอันนี้
ดูนี่เลย นี่
กระสอบนี้
ป้ายนี้ขายได้ราคานะครับ
นี่นี่นี่ ป้ายนี้ขายได้ราคามากตัวเองเฉพาะป้ายเท่าไหร่นะ
ป้าย
เฉพาะป้าย
เพราะว่าป้ายก็สามสี่ร้อยแล้วป้ายเนี่ย
เฉพาะป้ายก็สามสี่ร้อยแล้ว
ขายได้
นี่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 
ป้ายเปล่า
ป้ายเปล่าๆนะ ลูกค้าตามหาถามปุ๊นะ ถามปุ๊อยากได้ป้ายอย่างเดียวนะ สามร้อยก็เอาอ่ะ
ๆเป็น ออกเดฟก็มีนะ สวยนะ
โอ้นี่นี่นี่เป็นแบบ
ลองดูว่า
skinny Dave skinny Dave skinny Dave ก็มีอ่ะ ตัวจริงๆแล้วทรงพวกนี้มันก็ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเนาะ
ใช่นี่ดูป้ายนี้ ป้ายนี้นี่
เยอะเยอะป้ายนี้เยอะเลย
แพง
นี่
แพงครับ
แพงมากค่ะ ป้ายนี้
ทอมมี่ไฮฟิกเกอร์
งานใหม่มือหนึ่งนี่ตัวเป็นหมื่นนะคะ งานใหม่นี่ นี่เป็น skinny สวยมากเลยอ่ะ ไม่ต้องไปเสียเวลาหาค่ะ ทั้งลูกไปเลย จัดให้ รวมกันไปเลย
นี่ไงเป็น skinny ไหม
โอ้ นี่นี่เป็น skinny ผ้ายืด ผ้ายืด หายากนะ หายากนะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็น ผ้ายืดแบบเนี้ย
นี่ดูป้ายใหญ่
ค่อยเห็น หนึ่งร้อยตัวนะคะหนึ่งร้อยตัว
นี่ เห็นไหมป้ายหนังทรงช่างนะครับ
โอ้ย ไปนี้ยิ่งแพงเข้าไปอีกค่ะ กระสอบนี้นะ เป็นกระสอบวินเทจนะคะ เป็นกระสอบวินเทจ ไม่ได้มีบ่อยๆนะจ๊ะ
ครับไซส์ประมาณสามสิบก็มีนะ
เออ ส่วนนี่นี่เป็นงานช่างเนาะ เป็นงานช่างเดิมๆ
ทรงช่างนี่สวย
โอ้ย เปิดกระสอบทุกลูกก็ตื่นเต้นทุกลูกเลย
ป้ายป้ายใหญ่เยอะนะครับป้ายป้ายเนี่ย่
ชอบแม่งทุกตัว ใช
เดิมๆเลย
ป้าย ป้ายแบบนี้ ลูกค้าขายเนี่ย สตาร์ทที่แปดร้อยนะ ครูไม่ได้โม้นะคะ พอครูเห็นลูกค้าขายกันจริงๆ แล้วคนแย่งกันมากค่ะ และไอ้สตาร์ทที่แปดร้อยนั่นคืองานแก้ทรงด้วยนะ ไม่ใช่งานเดิมด้วย อันเนี้ย original เดิมๆ
ป้ายใหญ่เยอะป้ายใหญ่
ใช่ ป้ายใหญ่เยอะมาก เดิมๆมาเลยอ่ะ หนึ่งร้อยตัว กระสอบละหมื่นห้า ตกเฉลี่ยเหลือตัวละร้อยห้าสิบ
ถูกมาก
ถูกมาก ถูกมากจริงๆ ถูกมากเลย ถูกมากๆ เฮ้ย น่ารัก น่ารัก อันนี้เหมือนกับแบบเขา paint เขา paint เดิมๆ
นี่เป็นทรงช่างนะครับ
โอ้ย ตกร้อยห้าสิบบาทเองอ่ะ ถูกเวอร์ นี่เอวเล็ก เอวเล็ก คล้ายๆแบบ งาน
วินเทจ
งานวินเทจ boy วินเทจ
แต่ป้ายใหญ่นะครับป้ายใหญ่นี่
แต่ป้ายใหญ่ นี่แปดร้อยเก้าสิบยังขายได้เลยค่ะ
นี่ป้ายใหญ่นะครับ
อุ้ย ไม่ค่อยเห็นนะไอเนี้ย
อืม
หายาก หายาก ยิ่งยิ่งรุ่นเนี้ย
นี่นะครับ
ทอมมี่ล้วนนะคะ ทั้งกระสอบเลย นี่
สวยนะครับ
สวยสวยสวย อันนี้เคยมีลูกค้าส่งรูปมาให้ปูดู งานช่างที่มันเป็นป้ายแบบเนี้ย ลูกค้าบอกมีกี่ตัวก็เอา โอ้โห เปิดมาไม่ได้เจอบ่อยๆนะ หายากนะ นี่
นี่ครับป้ายใหญ่ครับ
หลายตัวเลย ใช่ใช่ นี่ด้วยดูดิ ไม่ได้เจอบ่อยๆนะเนี่ย ป้ายแบบเนี้ย นี่เอวเล็กนะเนี่ยประมาณยี่แปดสามสิบแบบเป็น skinny เป็นทรง skinny ขาเล็ก
ทรงช่างนะครับ
เออมีมีช่างหลายตัวด้วย ป้ายใหญ่เยอะมากเลย เยอะมาก ลูกละหมื่นห้าเท่านั้นนะ ใครอยากได้ลูกที่ถ่ายคลิปอยู่นี้ก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกที่ถ่ายคลิปอยู่นี้ ทักแชทเข้ามาได้เลย
ใหม่มาก
ถ้าหากลูกที่ถ่ายคลิปนี้ขายไปแล้วก็มีลูกอื่นนะคะ ที่เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ เป็นเบอร์เดียวกันงานทอมมี่ล้วนเหมือนกันนะคะ
นี่คาโก้ครับ
อ่า งานเออคาโก้
ทอมมี่มีกระเป๋าข้าง
อันนี้เป็นคาโก้
เอวกำลังดีเลย
เอวกำลังดีใช่ใช่สวยเนาะสวยเนาะ
สามสิบ
สวยอะ
ทอมมี่ทุกตัว
ทำนี่ทุกตัวค่ะ
อืม
เอวหลวมหน่อย
ป้ายหนัง
อ๋ออันนี้รุ่นป้ายหนัง รุ่นป้ายหนังก็ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นนะคะ รุ่นป้ายหนังเนี่ย อันนี้ก็หนัง
ป้ายใหญ่ ป้ายใหญ่ๆเนี่ยนะขายแบบเอาเล่นๆนะตัว สี่ร้อยห้าสิบนี่
โอ้สบายสบาย
สบายสบาย
นี่ไม่มีขาดทุนค่ะ
ขายเล่นๆไม่มีขาดทุน
ไม่มีขาดทุน ต้นทุนในกระสอบตัวร้อยห้าสิบบาท คุณขายสองร้อยห้าสิบบาท ชิวๆยังขายได้ทุกตัวเลยจริง
ชิวๆมีแต่กำไรครับ
มีแต่กำไรจริงๆค่ะ ไม่มีขาดทุน แล้วทอมมี่ล้วนแบบนี้ทั้งกระสอบไม่ได้หากันง่ายๆนะ ไปหาที่ไหนก็หาไม่เจอนะ ไม่ได้หากันง่ายๆ
ป้ายอย่างเงี้ย ถ้าคุณเล่นทอมมี่นะคุณรู้เลยว่าป้ายนี้ไม่ ราคาไม่ธรรมดาครับ
ใช่ ป้ายเปล่าๆก็สามร้อยแล้วอะคิดเอาแล้วกัน
ป้ายป้ายเนี้ย เฉพาะป้ายนี่ก็ขายได้แล้วสามสี่ร้อย
ไม่มีขาดทุนงานสวยทุกตัว
ถ้าเป็นทรงผู้ชายนะครับ
นี่เป็นสลิมอ่ะ เป็นสลิมอ่ะ ขาเล็กอ่ะ ดูดิ
อายืด
เฟดก็สวย สวยทุกตัวเลย นี่เป็นรุ่นไหน
เควินคาย ซี เค คน
มีซีมี ซี เค อยู่ตัวหนึ่ง มี ซี เค ตัวหนึ่ง ที่เหลือก็เป็นทอมมี่หมดเลย
นี่ อันนั้นก็แพงคิวซีนั่น
ใช่ ป้ายนี้ไม่ค่อยเห็นส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่ที่มันเป็น
โอเค
ป้ายเล็ก
ตัวนี้ผมเคยขายอยู่สามร้อยห้าสิบบาทนะขายเล่นๆลูกค้าหน้าร้าน
นี่ หนัง
ร้าน
หนังสวยมาก ไม่มีขาดทุนค่ะ เห็นไหม บอกแล้ว ขาย
นี่ตัวนี้
ตอนนี้มี ซี เค อีกตัวหนึ่ง มี ซี เค อีกตัวหนึ่ง
งานเดสก์ท็อป
อันนี้เป็น ซี เค แบบ deadstock นะคะ งาน deadstock มี มี ซี เค อยู่สองตัวนะ นี่เราก็เปิดกันให้ดูเลยนะคะ ยกกันให้ดูทั้งร้อยตัวเลย
ตัวนี้สวยนะครับต้องใช้กำลังดี นี่ ป้ายแบบนี้เยอะมาก
เยอะสุดๆเลย เดี๋ยวพี่ฟิล์มแพนลงข้างล่างให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะ ป้ายเนี้ย เยอะมากเลย
นี่ป้ายแปลก
อ่ะ ให้ลูกค้าดูอีกที
ๆไล่ดู ทอมมี่
ทอมมี่ล้วนนะ มี ซี เค แค่สองตัวนะในกระสอบเนี้ย ที่เหลือเป็นทอมมี่หมดเลย เก้าสิบแปด ตัว สองตัวเป็น ซี เค กระสอบ หนึ่งร้อย ตัว ลูกละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เฉลี่ยในกระสอบตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ปุ๊มั่นใจคุณขายได้เกิน สองร้อยห้าสิบ บาททุกตัวแน่นอน ไม่มีขาดทุนนะคะ ไม่มีขาดทุน ขายได้ทุกตัวแน่นอนเลย ไม่มีขาดทุนเลย ไซส์กำลังดีทุกตัวนะคะ ป้ายแบบนี้เยอะมากนะคะ อยากได้ลูกนี้ที่ลงรีวิวก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ทักเข้ามาได้เลย ถ้าลูกนี้ขายไปแล้วปุ๊ยังมีลูกอื่นนะคะ ที่เป็นงานเบอร์เดียวกันเลยนะคะ เป็นงานเบอร์เดียวกันเลย มีให้คุณนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ทักแชททักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ